สวัสดีครับ จากฟู้ดทรัคโซล่าเซลล์รับติดตั้งโซล่าเซลล์บนรถฟู้ดทรัคนะครับ คันนี้รถบ้าน Suzukicarry ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ ติดตั้ง ระบบ 6,600 วัตต์เทอร์ลอยนะครับ ระบบ 48 โวลต์นะครับ โจทย์การใช้งานลูกค้าใช้ไฟ ประมาณ 4-5 วันนะครับ 1ทริป แล้วก็ใช้กับแอร์ไฟแสงสว่าง ระบบนี้ใช้ได้ค่อนข้างเยอะครับ เครื่องชงกาแฟ กาน้ำร้อน เครื่องทำน้ำอุ่นใช้ได้เยอะครับ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เกือบทุกชนิดเลยครับ ในส่วนของแถมนะครับ จะมีเราเตอร์ Wi-Fi กล้อง IP Cam นะครับ พร้อมเมม 32 กิกครับ คันนี้ใช้กับรอกไฟฟ้า 220 โวลต์ด้วยนะครับ แล้วคันนี้ออกแบบมาให้ ผู้พิการใช้นะครับ เป็นดึงวินไฟฟ้านะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแผงครับ คันนี้ติดตั้ง 430 วัตต์ 2 แผงบนหลังคานะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นปลั๊กชาร์จครับ ชาร์จไฟก่อนออกไปใช้งานได้เลยครับ ส่วนตรงนี้เป็นปลั๊ก AC 220 Direct ที่มากับรถนะครับ โดยมี ATS สลับไฟในระบบเราให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีแท่งกาวนะครับ ปักฝนตกฟ้าแรงนะครับ ปักลงดินได้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตามผลงานของเราได้ที่เพจฟู้ดทรัคโซล่าเซลล์สอบถามรายละเอียดโทร 0818747148 นะครับ สวัสดีครับ